เส้นตกมันเป็น
แบบนู้นป่ะ
ข้าวซอยไทยใหญ่ แบบ
เป็นเส้นขนมจีนเหรอ
นี่1,100อ่ะนี่500
เพียวเลยพี่กินอะไร อ่ะ อ๋อเขาใส่น้ำต้มอันนี้ด้วยเหรอ ลอง
นี่ครับเอานี่ดีกว่า
อ่า
1,100อ่ะนี่ เส้นตกนี่
นะก่อนกลับกินอะไรกันก่อนดีกว่านะเพราะว่า ตั้งแต่เย็นไม่ได้กินอะไรที่มันหนักๆท้องเลย ข้าวโพดก็กินไม่หมดฝากเพราะมันจืดไปหน่อยเปรี้ยวกันนิดๆก็คนก็เริ่มเดินทางมาคนยังเยอะอยู่เลยเมื่อกี้เดินทาง
เยอะ
จัดเยียดเบียดเสียดมาไอ้ทางเมื่อกี้เขาน่าจะทำให้มันทางเล็กๆนะ ไม่ไปทำน่าจะทำให้ทางใหญ่ทำให้เล็กเขาออกได้เดียวคนแล้วคนก็จุกกันนะเหมือนคอขวดผมเนี่ยแทบหน้าทิ่มเลยนะ
คนเยอะเนาะ
คนเยอะมากอ่ะเออ ก็เดี๋ยวหาทางออกไม่เจอด้วย <laughs> พี่ตินบอกหาทางออกไม่เจอหาอะไรกินก่อนดีกว่าวะ ว่าเขาทำยังไงเอออ๋อนี่นี่นี่ลวกเส้นลวกเส้น
นี่มันเป็นข้าวซอยนี่
ลวกเส้นป๊าดนี่ น่าจะลองกินเส้นหมี่นะเมื่อกี้ แล้วก็ ข้าวซอยน้ำ ต้ม หมูน้ำพะโล้หมู เขาใส่อะไรบ้างอะมีถั่วมี กระเทียมเจียวมีผักมีชูรส น่าจะมีเกลือด้วย พัด แล้วก็มีซอส ซีอิ๊วป่ะพี่น่าจะเป็นซีอิ๊วไหม แล้วมีพริก เราจะใส่ซอสแดงๆไหมจะต้องดูรอดูก่อนไม่ใส่นะปาร์ตอ่ะเสร็จแล้ว โอเค นี่คือของผม นี่ของพี่ตุนตินน่ากินกว่าซะอีก ขออนุญาต กิน มันไม่ใช่ข้าวซอยดิพี่ข้าวซอยเหรอ
ข้าวซอย เป็นข้าวซอยไทยใหญ่
นี่นะ อันนี้1,500ใช่ป่ะไอ้นี่1,000
1,100
ของพี่500ของพี่ตุนตินอ่ะ15 บาท ของผมมา30 บาท เพราะว่ามันผมอยากกินร้อนๆเนี่ย มันไม่ร้อนแล้วมันไม่โดนแต่ว่าหอม ปกติเขาเอาไว้กินกับอะไรนะ หมูเนี่ยมันหอมจังเลย
ก็อยากกินก็ซื้อกินนะ
อืม
ฮัลโหล
อืม
2000ထဲမှာ1500ထဲမှာ
เส้นเหนียวมากเหนียวจริงๆเส้นเหนียวอร่อยด้วย เส้นเหนียวอร่อยมากครับอันนี้ขอบอกเลย มันคือเส้นข้าวซอยแต่พอมองเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวนะอร่อยมากครับร้านนี้ เขาทำเองหรือว่าไงไม่รู้ อ๋อบางคนบอกกินหมูหมูดูมีหมูด้วย แค่นี้เองกี่บาทวะเนี่ย ถ้วยต่อเสร็จไม่เยอะนะดูนิดเดียวเองหมูพะโล้
မိုးကြတော့မယ်မြေကလာတော့မရမယ်
พี่ต้องกินเอาหมูอันนี้ไหม เอาไหม
ပြောတော့
เอาละจานนะ
ไว้เป็นล็อกแรกเลย
တပွဲ2000ပဲ
หนึ่งจาน2,000
หนึ่งจานสองจานละ2,000จานอ๋ออย่างนี้จานละสองพี่เอาไหมเอาได้
จาน
พี่ตินสั่งกินได้เลยนะ
1000ပဲနော်ဒါမှဒါပြောနော်2000
จานละ จานละ2,000ใช่ป่ะจานละ60 บาทดูดิเขามีอะไรมั้ง โอ้เยอะเหมือนกันนะทำไปเล่นไป โอ้โหเยอะเว้ยเฮ้ย กลับบ้าน
เป็นหมูปันโดมั่งหมูปันโด
อืม
မရုပ်တီရောထည့်လိုက်ရမလားရှင်နည်းနည်းလေးပဲထည့်လိုက်မလား
โอเคต่อครับต่อช็อตต่อช็อตต่อช็อต ใส่น้ำซุปด้วยเหรอ พี่ต้นเตียนเอาคนละจานไหม
ฮะ
เอาเพิ่มคนละจานนะ พี่เอาอะไร
อะไร
พี่จะเอาอีกคนละจานไหม
อ๋อไม่เอา
เอาดิ
เออ อยากเอาก็เอา
พี่เอาดิพี่เอาดิ
ไม่เอาอิ่มแล้ว
พี่ กินไปแล้ว
แล้ว
ปาด
เอาอีกไหมเอา
เอาคนละจานกินเป็นเพื่อนกันเอาเนี่ย
แค่จานเดียว
เอาคนละจานเลย พี่จานผมจาน เออ
สองจาน
นิด ดูครับ ขออนุญาตชิมหมูพะโล้ไม่ใช่หมูเสียบนะ จานละ60 บาท เที่ยวน้ำอะไรอ่ะ น้ำเดือดก็มีน้ำของนี่ครับ เอ็มกระทิงแดงสิงห์ช้าง เหล้า มีหมดเลย ผมพี่เอาน้ำอะไร
นะ น้ำเปล่า เอาน้ำเปล่านี้
เปล่า อ๋อพอมีเป๊ปซี่อยู่กระป๋องมาจากประเทศไทย พอมี พี่เอาเลยเบียร์พี่ไม่เอา พี่ปลาได้ของพี่ <laughs> ได้เบียร์จีน
เอ๊ะใช่ไหมอันเนี้ย
เบียร์จีนผมมีเป๊ปซี่ผมแล้วพี่เอาเลย ที่เมียนมาเขาให้พกน้ำขึ้นเครื่องได้ผม
ของไทยมั่ง
เอาของไทยหมดเลยคนนี้ นะ ก็ไปแล้วเดี๋ยวรอก่อน มาดูกันทำด้วย มันน้อยจังอ่ะเมื่อกี้เห็นต้องเยอะนี่มันน้อยจังเลย ใส่น้ำไหมเนี่ย ใส่ซอส ให้พี่จนตินก่อน พี่ก่อน ขอบคุณครับ ชิมครับกินไปเฮ้ย เนี่ยร้อยเนี่ย60 บาทดู ต้องตามไปข้าวสักจานถึงจะอิ่ม <laughs> 60 บาท น้ำซุปก็อร่อยมาก
นี่แพงหน่อยนะ
ใช้ได้
แพงนิดหน่อย
นะ
นี่เป็นแพง
แพงแพงหน่อยที่นี่ก็แพง
หน่อย
ยอดนะ แต่ก็อร่อยโอ้ยอร่อยดี มันเขาอร่อยมากเลย งานนี้อร่อยครับใช้ได้หรือเพราะผมหิวก็ไม่แน่ใจ แบบ มันเย็นอากาศมันเย็นแล้วมันความร้อนไอเลยขึ้น สุดยอดขอบคุณที่ติดตามกันแน่ผมเป็นอะไรครับวันนี้การ วันออกปากจ่ายตังค์ก่อนค่าเสียหาย กุ้งทอดน่ากินมากครับผมเดินกำลังจะกลับกับพี่ตุ้งตินตรงนี้เป็นทางออกนะตอนนี้หมอกลงเต็มเลยแล้วอากาศเย็นมากครับ ปรากฏว่าขี้มูกไหลควันออกจากปาก มันไม่เห็นนะ มันเริ่มหนาวแล้วครับรู้สึกว่า ตอนนี้เที่ยงคืนแล้วผมยังไม่กลับเลยต้องซื้อหมวกมาใส่เลยครับมันอยู่ไม่ได้แล้ว งั้นจะดูกุ้งดีกว่าเท่าไหร่ กุ้ง4 ตัวเลยเว้ยนี่กุ้งแผงเท่าไหร่เงี้ย
1,500 เจ็ด
45 บาทต่อแผงหนึ่งแล้วปูอ่ะพี่ตัวเท่าไหร่
โอ้ก็มันมีสาม ชั้นนี่1,500นู่นน่ะ1,100นู่น500 500 เจ็ด
อ๋อเหรอเอาลองมากินสักแผ่นดีกว่าไหมลองมากินกัน อยากจะลองชิมว่าเป็นแบบไหน
เอานี่เหรอ
อ่า มีน้ำจิ้มไหม
น้ำจิ้ม
เอาลองอันหนึ่งดีกว่าพี่กุ้งเนี่ยจากไหนเนี่ย
ลงมาที่ ทะเลมั้ย
ทะเลไหน
ที่ ทะเลสาบอะทะเล
ทะเลสาบตองจีเนี่ยนะอีเลเนี่ยนะ กุ้งตรงนี้เลยเหรอ
เออโตแค่นี้แหละ
โอ้โหกุ้งเลี้ยงหัวเนี่ย โอเคเอามาหนึ่งแผงนะพี่จ่ายตังค์ดีกว่า
เอาเท่าไหร่
เอาอันเดียวพอ
1,500 จานเหรอ
เออ
พันเหรอ
พี่ตุนติน
นี่ นี่1,700เอา 1,700
เอาพันจานพอเอามาลองชิมดู เอา ลองดูดิว่าจะมีน้ำจิ้มไหม ไม่เป็นไรพี่ดูของเขามีป่ะ
ไม่มีนะ เออ
มีน้ำจิ้มด้วยไหมอ๋อมีน้ำจิ้มด้วย พี่ตุนตีนเราลองชิมกันหน้าร้านดีกว่าคนละหน่อย ลองชิมกันเลยไม่ต้องใส่น้ำจิ้มพี่ไม่เอาเลย
ไม่เอาเหรอ
ผมลองชิมแป้งหน่อยว่ากุ้งจะดูว่ากุ้งเป็นกุ้งของอินเลจริงเหรอ
เออ เออกุ้งของอินเล
ตัวมันใหญ่นะเนี่ย มันใช่เหรอโอ้โหกุ้งทะเลสาบอินเลครับไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะชิม ก็อร่อยดีนะมันกุ้งชุบแป้งทอดเลยแต่รสชาติมันจืดหน่อย
อ๋อย่างกุ้งย่างกุ้ง
ย่างกุ้งเออผมก็ว่างั้นแหละนะครับ ก็มีขนมอะไรเนี่ย
นี่เหรอ
มาร์ อะไร
1,000 จาน
เขาเรียกว่าขนมอะไรอะ
บามองแหละ
ခေမုတ်
เยมก เออ ขมุนทอด
ข้าวหมูทอด
เออ
900မေးဒါတခုပြအောင်မလားပြအောင်မလားယူလား
เอาพี่เอาไหม
เอาไหม <laughs> ไม่เอาละ
เออไม่หิวแต่ว่าควันออกปาก เย็นมากจนควันออกปาก ควันออกปากแล้วเว้ย เขาเอาแป้งมาทอดใส่นี่แล้วเขาก็เอา ไอ้เนี่ยเม็ดคล้ายๆมันแล้วก็มีแครอทแล้วก็ผสมงอก ใส่ไป เม็ดถั่วเออ
ก็ต้นหอม
มีต้นหอมด้วยนะ
เออ ก็อะไร
คล้ายๆแป้งอ่ะเม็ดแป้งอ่ะ แต่เวลาอยู่อย่างเงี้ยน่ากินมากเลยดู
แดงๆอ่ะเป็นแครอทแครอท
เหรอ
แดงๆอ่ะเป็นแครอท
แต่พี่ใจเย็นค่อยๆดูทีละร้านนะ ดูก่อนทีละร้านว่าเราจะเอาอะไรพี่เอาไหม
ไม่เอาแล้ว
เผื่อพี่หิว แปลกมาก
1,000 บาท
1,000 จานเอาไหมลองไหมพี่เอาไหม
เอาก็ได้
ติด
แต่คู่อยู่ไหน
อันละ30นี่เองครับแล้วก็ตัดตรงกลางแล้วก็ปี
นี่เป็น700นี่800นี่1,100
ไอแบบนี้คืออะไร
นี่เท่าไหร่อ่ะ800เลยดีมา เจ็ดอย่าง800 800อ่ะ
มันไม่เหมือนกันยังไงอ่ะ
มันไม่เบิร์นมั่งเขาใส่รถไข่นี่มันไข่
อ๋อใครไม่เอา อันนี้ก็ได้ มา
800อ่ะ
มาพี่ตุนเต็น เดี๋ยวนะพี่ตุนเต็นเอาโอเคครับผมดูร้านนี้แล้วพี่ตุนเต็นลองชิมดูก่อนก็ได้ พี่ตุนเต็นให้น้องไอ้เด็กคนนี้ไป200ไอ้นี่ให้เนี่ยวันนี้มันยืนขอแล้ว นะ ก็ชิมตรงนี้มั่งนะ อร่อยดีเว้ยอร่อยอร่อยนะพี่นะ
อร่อยอ่ะ
อร่อยแป้งกรอบมากเลยอ่ะ อร่อยมันกินอะไรเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตชิมหนึ่งครับอร่อยอร่อย ผมมันร้อนมากเลยครับชิมชิม แป้งอร่อยมากเลย แป้งมันกรอบๆมันกินขนมเบื้องเลยอ่ะ มันก็ไม่ใช่อ่ะแล้วข้างในมันเป็นถั่วงอกอร่อยมาก อร่อยอ่ะ
อร่อยกว่ากุ้งทอดเนาะ
เออแล้วของทอดเยอะเยอะได้กินดีกว่าของทอด บอกเริ่มลงคนเริ่มเยอะนี่เราทำอะไรต่อ โรตีต่อ ขนมอะไรวะเนี่ยใส่มะพร้าวด้วย ครับ ทำเหมือนเกี๊ยวเลยว่ะ คุณไอพรครับโทษที
พูดเป็นเท่าไหร่เนี่ย
แป้งก็
ฮะ
คืออะไร
1,000 เจ็ดอ่ะ
อาละพันจ้าเลย
ป้ากล้องเลย มองตาหยงมองตาหยง มองตาหยง
มันอาละพันจ้าเลยอ่ะ ถ้ามันคล้ายๆโรตีนะ แต่ไส้มะพร้าว ดูครับเดี๋ยวเราบัวพับนะ
ใส่ไข่ด้วยเอาแป้งลงเอาน้ำมันลงก็เอาแป้งลง
ไม่เห็นมีไข่เลย
ก็เอาไข่ฮะ
ไข่เขาใส่ตอนไหน
นอนไข่เลืองๆนู่นน่ะ
อ๋อ
สีเลืองๆนู่นแหละไข่
ทาน้ำอ๋อ เสร็จ ไปพี่เราเดินดูดีกว่าก็มีขนมเยอะแยะมากมายครับก็พยายามเดินดูให้ทั่วถึงครับก็ดูบรรยากาศสีสัน งานลอยโคมของเมืองตองยีครับเพลงก็ดังไปหน่อยไม่ได้เป็นเพลงพม่าลองเสี่ยงดวงเอาครับเพื่อจะได้ อ๋อนี่ เยอะเลย ผมกำลังจะเดินทางกลับ จากงานแล้วนะครับ งานนี้ถ้าติดลิขสิทธิ์เพลงก็ ทางมันลบ ก็ต้องลบคลิปทิ้งนะครับโอ้โหดูขนมหวานมา อย่างกับหมูยอเลยอย่างกับแหนมเลย โอ้โหครับผมคิดถึงเขาคิชกูฏเลยว่า หมอกลงคุ้งเลยพี่นะ พี่ผมฝากถือแป๊บนึงนะ
นะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายคลิปให้เพื่อนดูเต็มที่ก่อนครับก็ดูบรรยากาศสีสันอย่างก็คือผมกำลังเดินทางออกนะทางเข้าอีกหนึ่งทางทางออกออกอีกหนึ่งทางครับนะพี่นะ
ใช่
ตอนแรกผมจะเดินกลับไปทางเดิมอ่ะพี่ตัวนี้บอกมันกลับไม่ได้เพราะว่าทางออกอ่ะมันอยู่คนละทางกัน นะเดี๋ยวดูอะไรให้น่าสนใจ ผมจะถ่ายคลิปให้ดูระหว่างการเดินทางกลับนะโอ้โห ขนมเพียบเลย กุ้งนี่เยอะมากครับ นี่อากี้เราไปกินแบบนี้มาเลยนะแต่ตอนนี้เราอิ่มแล้ว เราก็เลยเดินดูจอ ขนมอากี้อร่อยมากเลยนะพี่ชื่อขนมอะไรนะ
ฮะ
เนี่ยขนมอันนี้อะไร
นมแป้งทอด
แป้งดอกไม่ภาษาพม่าเขาเรียกว่าอะไร
ภาษาพม่าเรียกว่าจามงป่ง
จางมองปงนะ จางมองปงนะคืออะไรผมไม่รู้แล้ว ก็เดี๋ยวไปเดินขึ้นรถดีกว่าคนก็เยอะน่าดูเลย นะเสี่ยงดวงเอากันครับอันแน่นอนกินเที่ยวนอนออนไลน์ครับความสุขอยู่ที่การเดินทางน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับนอกจากเสื้อผ้าที่เขามาวางขายแล้วก็ พวกหมวกพวกกระเป๋าพวกอะไรเงี้ยนะ
นี่ธนาคาร
ธนาคารอ้าว ซื้อไปรุ่นนี้ไว้ตีหัวคนดีกว่าพี่
ฮะ
<laughs> ซื้อไปสักรุ่นไว้ตีหัวคนดีกว่าไหมไม่ต้องไปทาละ <laughs> อ่ะโอเคครับเดินทางกลับแล้วครับ ดูหมอกยามค่ำคืนกับสีสันยามค่ำคืนผมกลับแล้วโอ้โหเที่ยงคืนมาเฮ้ย ไม่น่ามาจองโรงแรมเลยเสียดายตังค์นอนแม่งสนามนั่นแหละดีที่สุดไปแล้วครับ โอ้เข้าด้วยเฮ้ย กลับแล้ว คนละ500จานใช่ป่ะ
ตอนเช้าอ่ะ300 จาน
ตอนมา300จานตอนกลับ500จาน
ไม่ใช่ เวลายัง ตอนเช้าอ่ะ
คนละเท่าไหร่พี่
500 จาน
คนสองคน500หรือว่าสองคน1,000
สองคน1,000
สองใบพี่นะสองใบหรือใบเดียว
1,000
โอเค
เดี๋ยว เขาไปให้
จ่ายเลยใช่ป่ะ
จ่ายไปเลย
โอเคครับดูบรรยากาศการขึ้นรถกลับด้วยนะ